เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่าเราคุยกัน
จากประสบการณ์ของเฟียสเนี่ย จากการแสดงละครมันต้องมีโมเมนต์ที่มันไปไม่ได้อะมันทะลุไม่ได้ มันมีอุปสรรคสำคัญแล้วเราก้าวข้ามผ่านมันได้ยังไง
เอ่อ
ลองแชร์ให้ฟังตรงนั้น
ก็บล็อก เอ่อ acting block หลักๆเลยก็คือหนึ่งเราไม่เมื่อเราค้านหมดเราไม่เราค้านบทคือเราตีความตัวละครได้และเราเชื่อมโยงเทียบเคียงได้และแต่ว่าเราโดยจิตใต้สำนึกแล้วเราไม่ยอมตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้น
หึ เราไม่เชื่ออย่างนี้ป่ะ
เราเราเราไม่ไม่ใช่ไม่เชื่อครับเราไม่ยอมเช่น
หึ
เออเราไม่ยอม <laughs> เราไม่ยอมรู้สึกอันนั้นเรา
<laughs> เราดื้อเราเราไม่อยากเป็นตัวละครนั้น
เราดื้อเราดื้อ เราไม่ใช่ครับเพราะว่าเช่นเอ่อเคยเล่นเป็นแม็กเบธแล้วก็ตีความเชื่อมโยงตัวละครได้หมดเลยนู่นนี่นั่นแต่พอถึงตรงที่แบบเฮ้ยฉันจะต้องฆ่าคนนี้ฆ่าฆ่าพระราชาฆ่าเพื่อนฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิงเพื่อให้ถึงจุดสูงสุดและเพื่อที่จะเมนเทนไอ้ความรู้สึกว่าฉันปลอดภัยให้ได้เนี่ยไม่ยอมก็เกลียดคนแบบนี้ซึ่งซึ่งมันก็เป็นนิสัยไม่ดีของนักแสดงซึ่งเราไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้ไงเพราะว่าเมื่อเราจะตกลงใจจะเป็นเล่นเป็นตัวละครนั้นแล้วเราต้องเอาตัวเองออกไปตัวเองนั้นไปวางไว้ที่บ้าน
อืม ค่ะพ่อ อ่า
อืม เนี่ยครับ
คือมันไปไปไม่สุดเพราะว่าเราเราเราเอาตัวเราเข้าไปเข้าไปพิพากษาตัวละครตัวนั้นใช่ไหม
ใช่เราบล็อกตัวเราเอง ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าฉันจริงๆฉันไม่ใช่คนอย่างนี้นี่
เอ่อต่อให้แหม
อย่างนั้นปะ
เอ่อตีความเชื่อมโยงนู่นนี่นั่นได้ถึงเวลาจริงๆถ้าเราไม่ยอมอันเนี้ยมันก็คือไม่ยอม
แล้วแล้วแล้วผ่านตรงนั้นยังไงอะฮะ
เราต้องตั้ง ฮะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับยอมก็คือลืม <laughs> ก็คือต้องลืมตัวเองไปให้ได้แล้วก็ในฐานะนักแสดงก็คือหาข้อดีของของสิ่งนี้ของตัวละครนี้ให้ให้หาหาข้อดีหรือหาข้อแก้ตัวของตัวละครนี้ให้ได้ว่าทำไมฉันทำแบบนี้ทำไมฉันเชื่อแบบนี้เงี้ยครับเราก็จะเชื่อได้ซึ่งนั่นก็เป็นในฐานะมนุษย์จริงๆก็คืออย่างนั้นแหละคือเขาไม่ได้เห็นคนนี้เป็นเพื่อนไม่ได้เห็นคนนี้เป็นผู้หญิงไม่ได้เห็นคนนี้เป็นเด็กแล้วนะก็เห็นเป็นเสี้ยนหนามแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นมันก็พอเราไปปรับการตีความเชื่อมโยงเราได้แล้วเราก็จะยอมเราก็จะอยู่ในฐานะตัวละครนั้นได้แล้วก็ทะลุไปได้หรืออย่างอย่างตอนเล่นอีดิปัสเนี่ยครับ
อืม อืม
ก็
ค่ะ
โอ้โห ก็ต้องยอมอ่ะ
อีดิพุสก็ก็ก็ปมเขาก็เยอะนะหนักเชียว
ก็ ใช่ครับ เพราะว่าในที่สุดเขาเขาเขาก็จากที่เขาเชื่อว่าตัวเองเป็นคนฉลาด และมีคุณธรรมแสนดีเป็นผู้นำที่ดีมาก
ค่ะ
เป็นความหวังหมู่บ้าน เอ่อเป็นผู้นำประเทศที่ดีงามมากเนี่ย
จ้ะ
เอ่อแล้วก็คิดว่าจะช่วยเหลือชาวบ้านได้ด้วยความสามารถของตัวเองแต่ที่สุดเจอว่าตัวเองไม่เก่งอย่างที่คิด ไม่ได้ฉลาดอย่างที่คิดแก้ปัญหาไม่ได้แล้วยิ่งไปกว่านั้น ตัวเองอาจจะเป็นอาชญากรด้วย
อืม
แล้วเองก็อาจจะไม่ใช่แค่อาชญากรธรรมดา ไม่ใช่แค่ฆาตกรเฉยๆตัวเองทำบาปมหันต์ด้วย อย่างเงี้ยครับ ก็โอ้ตอนแรกก็ก้ำกลืนมาก อืม อาเจียนอ้วกแตกอ้วกแตน
เหรอขนาดนั้นเลย
<laughs> ใช่มันพะอืดพะอมเลยครับพะอืดพะอมเลย
ใช่ไหม
คือซ้อมๆอยู่แล้วก็โอ้โหขย้อนเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าเนอะนั่นมันตัวเราไม่ใช่ตัวละครแล้วก็เป็นตัวละครได้เจออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นมันเป็นยังไงวะตัวละครนี้เขาไม่ได้ร้องไห้น้ำตาแตกมาบนเวทีนะในสถานการณ์นั้นเขาไม่มันร้องไห้ฟูมฟายนี่มันตัวเรานี่หว่าแต่เออตอนนั้นมันคนละตัวเนาะเออเป็นต้นครับ
ว้า อืม อื ม อันนี้ก็เป็นหน้าเป็นเป็นเป็น point สำคัญเนาะใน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 เรื่องของการแสดงเท่าที่เพราะเพราะบางครั้งพี่เชื่อว่านักแสดงทุกคนอะยังไงมันก็ acting block ยังไงก็ต้องเจอ
ใช่ครับ
กันอยู่เหมือน
เพราะเพราะเพราะข้อสำคัญนักแสดงก็ต้องยอมเสี่ยงแล้วก็ต้องกล้าที่จะปลดล็อกตัวเองไปสู่เงื่อนไขในตัวละครให้ได้ เพราะว่าข้อสำคัญที่สุดเนี่ยคือว่าเราไม่ได้รักตัวเองในฐานะที่เราอยู่ในละครเรื่องนั้นแต่เราต้องรักศิลปะการละคร
อืม
แล้วก็รักมนุษย์ที่มาดูละครของเรา เพราะว่าเขาจะดูเอ่อแล้วได้รับสารของเรื่องนี้ผ่านการแสดงที่มันน่าเชื่อของเรานะเขาไม่ได้มาดูเราเพราะว่าอุ้ยคนนี้โปรไฟล์สวยมากเลยคนนี้หล่อจังเฉยๆซึ่งอันนี้เป็นเรื่องรองมากๆไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ช่วยทำให้เรื่องนี้สื่อสารไปถึงเขาเลย
อืม อืมอันนี้เป็นมุมมองอันนี้เหมือนเป็นเหมือนจะเป็นมุมมองของของนักแสดงเวทีละ
อืม
ใช่ไหมคะจะ
<laughs> แล้วแล้วนักแสดงหนังก็เหมือนกันนะครับคือมันเอาลองดูจริงๆเขาคนละตัวกันนะไอตัวที่เขาอยู่ในหนังเนี่ยเขาก็มอมแมมสกปรกเลอะเทอะเลยแหละแต่ว่าพอไปเอ่องานเปิดตัวก็จะสวยหล่อกันมาทีเดียวก็จะเป็นคนละคนกัน
จะ อืม อ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องอ่า
อ่า
ก็อยู่ที่ที่บริบทของเขาเนอะว่าเขาจะต้องสวมบทบาทอะไรยังไงในในในแต่ละ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ละเหตุการณ์
แล้ว แล้วมันเป็นแน่นอนแล้วมันเป็นณ moment นั้นในฐานะนักแสดงที่กำลังไม่ว่าจะกำลังซ้อมกำลังแสดงหรือกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยเขาอยู่ในเงื่อนไขตัวละครเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้มี conscious ว่าฉันเป็นนักแสดงอยู่นะถ้าเขามี conscious ว่าเป็นนักแสดงปุ๊บเขาก็ไม่อยู่ในเรื่องเลยไม่อยู่ในบท
เท่าที่ฟังดูเนี่ยเหมือนกับว่าคุณสมบัติหลักๆเลยเนี่ยสมาธิ
ใช่ครับ
ต้องสูงมาก
สมาธิความเชื่อ
ทีเดียว ความ
แล้วก็
จินตนาการ
ก็ ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วก็เหมือนกับเราก็ต้องยอมรับตัวละคร
ใช่
ถอดตัวเองออกไป
ใช่
มันมีแต่ตัวก้อนของตัวละครนี้ที่เราจะพาเข้าไปจน
ใช่ครับ
จน จนสุดทางเขาไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้าย
ใช่ครับ เมื่อเมื่อแสดงเสร็จหรือว่าถ่ายทำเสร็จจูนเอาท์ออกมาแล้ว คุณก็จะมาเป็นตัวเราเองได้ จะไปเป็นนักแสดงที่ร่าเริงสนุกสนานเฮฮาหรือจะเป็นดาราที่เอ่อมีผู้คนติดตามมีแสงในตัวก็แล้วแต่เป็นได้เลย
อืม
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม